สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การมีสุขภาพดีแบบถาวร แล้วก็แบบที่เราสามารถที่จะปฏิบัติเองได้นะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวเนจะมาชวนทุกคนเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการนะ อันนี้เป็นวิธีการส่วน เรื่องที่ทำให้ดูก็เหมือนกับยกตัวอย่างเนาะ แต่วิธีการที่เราจะปรุงอาหารแบบไหนในระดับที่ทำให้เซลล์ของเราไม่อักเสบเนี่ย วันนี้เนจะมาแนะนำแล้วก็บอกวิธีการทุกคนเลยนะคะ ทุกคนแชร์ให้คนอื่นได้นะ หรือว่าจะเก็บแชร์เก็บไว้ดูก็ได้ นะคะ ก่อนอื่นที่จะไปทำอาหารกัน เดี๋ยวใครเข้ามาสายเข้ามาทีหลังก็ย้อนหลังดูได้ จะบอกแบบนี้นะคะว่า หัวใจสำคัญนะ ไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรก็ตามที จะทำอาหารเพื่อสุขภาพ จะหายจากโรค จะทำให้ครอบครัวมีความสุข หัวใจสำคัญก็คือ 1 เราต้องไม่ตัดสินอะไรอะค่ะ การตัดสินเนี่ยเป็นความพลาดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะถ้าเราตัดสินถูกมันก็ใช่ แต่ถ้าเราตัดสินผิด มันก็พลาด แล้วอะไรจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราไม่พลาด การเรียนรู้ รับรู้ รับฟัง รับทราบ โดยที่เราไม่ตัดสินก่อนนะคะ แล้วก็พิสูจน์ค่ะ ลงมือพิสูจน์โดยที่เราไม่ตัดสิน ถ้าเราอยู่บนโลกใบนี้ โดยที่เราไม่ตัดสิน ไม่คาดเดา ไม่ชี้ว่าคนอื่นถูกหรือคนอื่นผิด หรือว่าไม่คิดแทนใครนะคะ เราจะอยู่บนโลกใบนี้แบบมีชั้นเชิง โอเค ทุกคน ตอนนี้หม้อ ร้อนเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่สนใจหม้อนะคะ หม้อเมดิคุกเนี่ยเป็นหม้อที่ จะมีความหนาของเหล็กเนี่ยหนาถึง 5 ชั้นนะคะ แล้วผิวสัมผัสทุกอย่างที่สัมผัสกับอาหารเนี่ยจะเป็น เหล็กที่ใช้กับการทางการแพทย์เนาะที่เขาใช้ผ่าตัด แล้วก็เอาเหล็กเข้าไปแบบนี้จะเป็นเหล็กเกรดนั้นนะคะ ซึ่งเกรดที่เนบอกเนี่ยจะไม่ทำปฏิกิริยากับกรดกับความร้อน ทีเนี้ยเนตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาทำเมนูให้ดูเนตั้งหม้อไว้ใช้ไฟหรี่สุดนะคะ หม้อเนี้ยสิ่งสำคัญต้องมีสติสมาธิปัญญาทุกคน ต้องระวังต้องใช้ตัวนี้เขาจะบริษัทก็จะแถมมานะคะ ซึ่งบริษัทเนี้ยเขาเน้นเรื่องการรักโลกรักสิ่งแวดล้อม เขาจะไม่ผลิตวัสดุที่มันทำให้โลกร้อนอ่ะเพื่อนๆ ส่วนวิธีการผัด อันนี้นะคะวัตถุดิบ ซึ่งเนจะบอกให้ใครที่มีวัตถุดิบใดก็ใช้วัตถุดิบนั้นนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำอาหารจริงๆกับเวลาที่เราเรียนรู้อะ ทฤษฎีหรืองานวิจัยหรือการเรียนรู้หรือสูตรอาหารเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยทุกคน แต่บางครั้งถ้าเรามาทำเองบางทีเราจะทำไม่ได้แบบนั้น เพราะเรารู้สึกว่าไอ้นู่นก็ขาดไม่ได้ไอ้นี่ก็ขาดไม่ได้เขาเรียกอุปทานนะคะ ถ้าเราไม่มีอุปทานเราลงสนามจริง เวลาลงสนามจริงเนี่ยมันจะต้องทำได้แล้วแก้ไขตัวเองได้ แล้วเวลาที่เรากินอาหารระดับปลอดภัยเนี่ยคือระดับที่ไม่มีสารเคมีอะทุกคนเดี๋ยวนี้จะผัดให้ดู ผัดด้วยการใช้น้ำนะคะ อันนี้เร่งไฟแล้ว ตัวนี้ใช้น้ำแล้วก็ใส่น้ำลงไป พอใส่น้ำลงไปเสร็จ มองเห็นกันไหมเนี่ย ใส่น้ำลงไปเสร็จ จริงๆไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปนะ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานได้ยังไง จริงๆผัดเปรี้ยวหวานมันต้องมีเครื่องครบ เครื่องก็คือต้องมีสับปะรดด้วย แต่เนี้จะบอกว่าเวลาที่เราลงสนามจริงนะ บ้านของทุกคนน่ะ บางทีมันมีของไม่ครบหรอก แต่เราสามารถ adapt เป็นผัดเปรี้ยวหวานได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่นี้ไป แล้วเดี๋ยวสักครู่นึง เดี๋ยวนี้จะปิดไฟ จะปิดหม้อ ปิดหม้อไว้นะคะ อันนี้เพื่อให้ดูว่าหม้อเนี่ย เขาสามารถทำให้ผักนุ่ม หวาน แล้วก็อร่อยมาก ส่วนหม้อนี้ก็จะมาทำเหมือนกัน หม้อนี้นะคะ นี่ก็ตั้งหม้อไว้แล้วนะ เดี๋ยวนะ ตั้งหม้อไว้แล้ว อันนั้นเดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาเริ่มจะเดือดเดือดนะคะ แล้วเราก็จะปรุง ซึ่งเราสามารถปรุงในหม้อได้ ซึ่งอันนี้เป็น อันนี้คือมะเขือ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ว่าจะออกมาหน้าตาอร่อยยังไง แล้วก็ปิดฝาสักครู่นึง ซึ่งระหว่างที่รอ ตอนนี้หม้อเนี่ยนี่เปิดไฟแรงเห็นปะ แต่เดี๋ยวพอสักพักนึง พอเขาเริ่มที่จะร้อน เขาเป็นแนวเหมือนกับเราใช้เตาถ่านเนาะ พอเขาร้อนเดี๋ยวควันเขาออกฟูๆแล้วก็ปิดฝาเลย แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ซึ่ง มีคนถามว่าหุงข้าวได้ไหม หุงข้าวดีมาก ข้าวจะนุ่มหอม แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ย เขาเรียกว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับอุ่นๆนะคะ พอข้าวสุกปุ๊บเราปิดฝาเนี่ย ข้าวก็ยังอุ่นเหมือนกับหม้อไฟฟ้าเลย แต่ว่าข้อดีก็คือเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นของอาหารไว้นะคะ อันนี้เรา อันนี้ว่าเราแต่เราทำเราก็ต้องเรียนรู้หม้อไปด้วยนะทุกคน อันนี้เบาไฟได้แล้ว นี่เนจะเบาไฟแล้ว ส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะเบาไฟได้แล้วนะคะ ปกติอะถ้าเกิดว่าคือมันประหยัดเนี่ยเริ่มจะมีควันแล้วเห็นปะ อันนี้ควันเริ่มมีแล้ว เปิดดูก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้ตัวนี้นะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ แล้วก็จะนุ่ม แล้วการปรุง เดี๋ยวนี้จะบอกเทคนิคการปรุงอาหาร ส่วนอันนี้เดี๋ยวนี้เบาไฟตรงนี้ก่อน อันนี้ต้มจากใช้หม้อ 4 ชุดเนี่ย บางคนบอกว่าหุ้ยราคามันสูงจังเลยคุณเนะ จริงๆไม่สูงนะ เพราะถ้าใครเคยใช้หม้อแบบอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ เกรดจะต่างกันเลย ตัวนี้เขาหนา 5 ชั้นนะคะ แต่อีกยี่ห้อหนึ่งอะหนาไม่เท่านี้ และอันนี้เนใช้เนเลยรู้ว่าโอ้โหเขาทำให้อาหารรสชาติคงความเป็นรสชาติอาหาร อันนี้มะเขือต้มเดี๋ยวนี้จะทำน้ำพริกให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวขอทำนี้ให้จบก่อน นี่พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะไม่ลืมเลยคือตัวนี้นะ มันจะทำให้เราสร้างสตินะคะ ซึ่งบริษัทก็แถมมาให้ แล้วก็วิธีการปรุง ถ้าเป็นผัดเปรี้ยวหวานเรารู้อยู่แล้วเนาะ เปรี้ยวหวาน ปกติต้องใส่สับปะรด แต่ว่านี้ไม่มีสับปะรดนะคะ นี่ก็แก้ไขด้วยการใช้มะขามเปียกแทน ซึ่งเราก็ทำน้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เพื่อเป็นความเปรี้ยวทุกคนใส่น้ำมะขามเปียกลงไป จากนั้นก็จะใส่ดอกเกลือหรือจะใส่เกลือดำก็ได้ เครื่องปรุงจะมีอยู่ไม่เยอะนะคะ อันนี้ดอกเกลือเนาะ ใส่ดอกเกลือไปเสร็จสำหรับคนที่ต้องการความหวาน เราไม่มีสับปะรด ก็สามารถที่จะใช้น้ำอ้อยได้ อันนี้คือน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อย เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ หรือจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตาลโตนดก็ได้ ใส่น้ำอ้อยลงไปแค่นี้ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ บางคนบอกว่าใช้ทัพพีอะไรคุณเนะ ใช้ทัพพีไม้ก็ได้ คือประเด็นของการที่มันจะเกิดปฏิกิริยานะ ทุกคนเนี่ยจะบอกให้ เมื่อมันเกิดกรดเข้าไป อย่างวัสดุบางอย่างเนี่ย เจอเกลือไม่ได้นะคะ เขาจะทำปฏิกิริยาเคมีกันเนาะ หรือวัสดุบางอย่างเจอเปรี้ยวไม่ได้ เขาจะทำปฏิกิริยาเคมี แต่หม้อเมดิคุกเนี่ยจะไม่ก่อเกิดปฏิกิริยาเคมี เพราะผิวสัมผัสอันเนี้ยเป็นผิวสัมผัสที่ทางการแพทย์เขาใช้ใส่เป็นข้อเข่าเทียม หรือเขาผ่าตัดคนไข้เขาก็จะใช้วัสดุตัวนี้ค่ะ ซึ่งราคามันก็อาจจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเทียบของบริษัทที่เนจำหน่ายเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ถูก เพราะว่าเขาใช้หลักการผลิตเยอะเพื่อให้คนได้ใช้แล้วก็หั่นราคาลงมาแต่ของมีคุณภาพอะค่ะ แล้วนอกจากนี้นะ เดี๋ยวขอตักนี้ก่อน ขอตักใส่จานแป๊บนึง คือถ้าเขาไม่ร้อนแล้วเนี่ย ไอ้วัสดุอะที่มันน่ากังวลก็คือว่าเวลามันโดนความร้อนมันจะทำปฏิกิริยาเคมีนะคะ แต่อันเนี้ยเขาลดความร้อนแล้วเขาก็ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีแล้วเนาะ อันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนมันก็จะออก3รสนะ ผัดเปรี้ยวหวาน ซึ่งถ้าทุกคนใช้หม้อทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าหม้อเนี่ยมันทำให้ของนุ่มอร่อยจริงๆเลยนะ อันเนี้ยเนท confirm เลยเพราะว่าเนททำมาหลายๆรอบแล้ว อันนี้จบที่ตรงนี้เนาะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องมีสตินะคะ ในการที่จะปิดเพราะหม้อเขายังร้อนอยู่ ปกติเวลาที่เนหุงข้าวนะ ก็จะพอข้าวสุกปุ๊บแล้วก็ปิดไฟแล้วเขาก็จะอุ่นของเขาอย่างนุ่มอร่อย อันนี้1เมนูเสร็จไปแล้วนะคะ เอาไปทีคุณอา เดี๋ยวจะบอกแบบนี้ วิธีการที่จะให้อร่อย คือถ้าทุกคนอยากได้ความอร่อยอันนี้ก็เจียวกระเทียมเจียวไว้เนาะ ใส่กระเทียมเจียวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ เราก็ไม่ต้องกินน้ำมัน แต่ถ้าทุกคนจะกินน้ำมันก็กินน้ำมันดีๆอะค่ะ หรือกินน้ำมันน้อยๆ ให้คุณอาไปเก็บแล้ว ทีนี้มาดูมะเขือยาวบ้าง ดูมะเขือยาวกันนะ หาที่เช็ดมือได้อะ มะเขือยาวสิ่งที่เราจะไม่ลืมทุกคนคืออันนี้ ตัวนี้ห้ามลืมเลยปุ๊บมะเขือยาวเขาก็จะนุ่มแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยใส่น้ำน้อยไปเนาะ ก็เติมน้ำเข้าไปอีกได้นะคะ เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง แต่ว่าเขาก็จะนุ่มอ่ะแต่อันนี้เนี่ยลืมใส่น้ำน้อยเกินไป แต่จะบอกจะที่จะทำให้ดูก็คือว่าอย่างพวกฟักทอง พวกมันฝรั่งพวกอะไรเงี้ยจะนุ่มหมดเลยค่ะเวลาที่เราทำเนาะ แล้วมะเขือยาวเนี่ยจริงๆแล้วการปรุงนะคะถ้าใช้กะทิได้จะดีมากแต่ถ้าเราไม่มีกะทิเราใช้น้ำมันมะพร้าวได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะเอา คือเวลาเราทำให้สุกไปก่อนเนาะเพราะน้ำมันเนี่ยเวลาถ้ามันโดนความร้อนเยอะๆมันจะเกิดเขาเรียกว่าการเปลี่ยนปฏิกิริยาเคมีก็คือเป็นทรานแฟตถ้าเราไม่ใช้น้ำมันมะพร้าว เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยตัวมะเขือเขาจะนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่านุ่มจริงปะเนี่ยแต่เขาจะนุ่มอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ปิดไฟไปเลยแล้วก็ปรุงวิธีการปรุงบางทีเราก็อาจจะติดในน้ำมันเนาะอันนี้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะเป็นเกรดสำหรับทำอาหารแต่ว่าจะไม่ใช้ผัดทอดเพราะว่าน้ำมันมะกอกเมื่อโดนความร้อนมันจะเปลี่ยนสภาพเนาะเป็นทรานแฟตหรือทุกคนไม่ใช้น้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหอมที่เนเจียวไว้แล้ว ใส่หอมลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมที่เจียวลงไปแล้วนิดนึงนะแล้วก็ปรุงรสเนี่ยทุกคนจะใช้เกลือซึ่งถ้าเป็นเมนูนี้ใส่เกลือดำมันจะเข้ากันนะคะมะเขือผัดเนี่ย แล้วมะเขือผัดเนี่ยใส่เกลือดำลงไปเนาะ ถ้าใส่พริกลงไปนิดนึงมันก็จะยิ่งชูรสนะคะสามารถใส่พริกลงไปได้ อันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้ว ซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าหม้อมันมีหลายชิ้นจริงๆหม้อมันใช้ได้ มันควรจะมีหลายๆชิ้นทุกคนซึ่งในสามารถปรุงเกลือปรุงมะนาวปรุงอะไรเข้าไปในหม้ออย่างที่บอกผิวสัมผัสเขาไม่ทำปฏิกิริยาเคมีนะคะไม่ก่อสารอะไรออกมาแบบเนี้ย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้ได้ตลอดชีวิต
ใช้ได้ตลอดราคาไม่ถึง 20,000 ราคาสมาชิกนะแต่เราใช้ได้ตลอดชีวิต แล้วเราปรุงเราปรุงเพื่อสุขภาพของเราเนาะแต่ถ้าใครไม่มีหม้อแบบนี้เวลาจะปรุงอาหารเราก็ต้องเรียนรู้เนาะว่า เราก็ต้องเอามาปรุงข้างนอกอะค่ะเพราะว่าวัสดุบางอย่างเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับ ก่อเขาเรียกว่าก่อปฏิกิริยาเนาะทำให้สารบางอย่างมันออกมาอันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาทำน้ำพริกให้ดู ซึ่งการทำน้ำพริกเนี่ยไม่ต้องใช้หม้อหรอก การทำน้ำพริกแต่ว่านี้เนี่ย เอาอันเนี้ยต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกก็จะมีพริก มีพริกบางคนกินไม่กินแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินกระเทียมสดได้จะดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพอ่ะเดี๋ยวพูดไปแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยเนาะ พูดไปแล้วก็ทำไปด้วย สำหรับคนที่สามารถทานกระเทียมสดหอมสดได้จะดีมากเพราะว่ากระเทียมก็อย่างที่รู้อยู่เนาะว่าเขาก็มีสารต้านการอักเสบ มีสารที่ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีแบบเนี้ยรวมถึง อันนี้มะเขือ นี่นะ เนี่ยใช้หม้อเมดิคุกแล้วจะนุ่มมากเลยนะคะเฉพาะมะเขือต้มก็อร่อยละ เนี่ยประทับใจหม้อมากเลย อ่ะเดี๋ยวพริกก่อน ใส่พริกไปสัก2 เม็ดนะทุกคนเพื่อการไม่ได้เผ็ดเนาะ แล้วก็เอามะเขือนี่แหละเดี๋ยวตำพริกไปก่อนน้อยๆสำหรับคนที่ ไม่กินเผ็ดแล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงน้ำพริกอ่ะ สามารถที่จะทำรสจัดนิดนึงก็ได้ซึ่งรสจัดอาจจะจัดมาจากเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาว เค็มเกลือนะ แล้วก็เราใส่น้ำตาลธรรมชาติเพราะว่ามันจะได้ชูรส3 รสหรือบางคนไม่ใส่น้ำตาลเลยเป็นเปรี้ยวกับเค็มก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะอะไรถึงทำน้ำพริกรสเข้มนิดนึงเพื่อเราจะได้กินกับผักได้แล้วเราจะได้กินผักเยอะๆไงคะทุกคนเพราะไม่งั้นบางทีเราก็ไม่รู้จะกินผัก ยังไงเนาะ บางคนก็กินผักยากแต่ถ้าเราได้น้ำพริกเปรี้ยวๆมันก็ มีผักเอามาแก้ความเข้ม เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะตำอย่างนี้ ตำน้ำพริก <laughs> คุณอาหยิบไอ้นี่ให้หน่อยดิ หยิบ กระเทียมกับหอม ซึ่งสามารถใช้กระเทียมสดแล้วก็หอมสดได้นะคะแต่ว่านี้เนี่ยใช้ นี่ค่ะนี่ แต่ว่านี้ใช้กระเทียมเจียวกับหอมเจียวเพื่อชูรสนิดนึงแล้วก็ความเปรี้ยวจริงๆต้องใช้มะนาวแต่ถ้าไม่มีมะนาวทำไงล่ะ ก็เปลี่ยนเป็นมะขามแทนเนี่ยใส่มะขามลงไปเลยนะคะอันนี้น้ำมะขามเปียกมันจะเปรี้ยว ส่วนเกลือใช้เป็นเกลือดำแล้วก็ได้ทานแร่ธาตุ84ชนิดเนาะ ซึ่งอันนี้มันก็ได้เปรียบตรงที่ว่าไหนๆเรากินแล้วเราก็ได้ธาตุอาหารเลยใส่เกลือดำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเป็นน้ำตาล ทรายแดงอะเนาะน้ำอ้อยอะเขาเรียกน้ำอ้อยทุกคนหน้าตาน้ำอ้อยจะเป็นอย่างเงี้ย เราใส่น้ำอ้อยลงไปมันเป็นจากธรรมชาติไม่ขัดขาวนะเป็นน้ำอ้อยที่เวลาเราจะทำอะไรเราควรจะใช้แบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงขัดขาวเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะมีสารฟอกขาวเนาะอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ ตักให้ดูนะคะ ทัพพี เดี๋ยวจะตักให้ดู ใช้ทัพพีนี้ก็ได้ ตักให้ดูแล้วก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใส่หอม กับกระเทียมปนลงไปได้เลยนะคะทุกคน เราก็จะได้น้ำพริกที่3รส นี่แหละง่ายๆอ่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ ส่วนใครอยากจะให้เผ็ดกว่านี้ อยากจะให้เผ็ดกว่านี้ เห็นไหมว่าเนจะไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมอะทุกคน เวลาเรากินอะถ้าเราต้องการระดับเซลล์จริงๆนะ อ่ะใส่พริกลงไปนี่นะให้ดูแบบดูมีสีสันสวยงามเนาะเนี่ยใส่พริกลงไป เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู แล้วเวลาเรากินข้าว อันนี้เรากินแบบปลอดภัย แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยคุณเนททำไมเราจะต้องจำกัดนู่นนี้นั้น คือเราจะจำกัดนู่นนี้นั้น เราต้องดูสภาพร่างกายของเราค่ะ อาหารในระดับของปลอดภัยสูงสุดอ่ะ จะต้องเป็นอาหารที่ไม่ปรุง หรือถ้าจะปรุงก็ปรุงให้น้อยที่สุด ซึ่งในหนังสือเนี่ยนะเนจะบอกว่าไอ้ถั่วพูเนี่ย เป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงมากเลยนะคะ แต่บางทีเราก็กินไม่เป็นเนาะ เราก็สามารถเอามาลวกทำยำได้ ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย แล้วอาหารระดับเนี้ยที่ทำระดับเนี้ยเพราะอะไร เพราะเป็นระดับที่คนเป็นเบาหวานก็กินได้ คนเป็นมะเร็งก็กินได้ คนเป็นไตก็กินได้ คือเวลาถ้าเราจะเลือกเส้นทางการหายโรค เราต้องเข้าใจโรคแบบสิ้นสงสัยอะทุกคน เพราะถ้าเรากินแบบไม่กินเนื้อสัตว์ แต่เราไปกินอย่างอื่นที่มันเขาเรียกว่ามีตัวที่มาลดภูมิต้านทานเนาะ ยกตัวอย่างของเทียม เราไปกินโปรตีนเทียมแบบเนี้ย แล้วเราเข้าใจว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์ก็ทำให้หายจากโรคได้ การไม่กินเนื้อสัตว์เป็นเส้นทางหนึ่งสำหรับคนเป็นมะเร็ง หรือสำหรับคนที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อไม่ต้องสร้างภาระให้กับร่างกาย แต่ถ้าเราต้องการที่จะลดภาระทั้งหมด เราก็ต้องรู้ว่า เอ้ย อาหารเทียมก็เป็นภาระ เพราะมันเป็นลดต้นทุนของร่างกาย เราก็ต้องทำอาหารที่สดใหม่ อันเนี้ยเราก็จะได้กินได้ นี่มันจะออก3รสเลยนะ มีความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็มเนาะ แล้วเนี่ย แล้วทุกคนจะได้กินผักอย่างมีความสุข มะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือเทศ มะเขือนี้ก็เหมือนกัน พวกนี้มีฤทธิ์เป็นด่างหมดเลยนะทุกคน รวมถึง มะระ มะระเนี่ยกินสดก็ได้ แต่ถ้าให้เรากินเพียวๆบางทีมันเบื่อเนาะ แต่เนี้ยพอเรามาจิ้มเห็นไหม แล้วเราขยำข้าวก็ได้นะ อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ได้กินมะระ ลดการอักเสบทุกคน เนี่ยเราสามารถกินผักได้ทั้งวันเลย อันเนี้ย เป็นเทคนิคในการทำกับข้าว ส่วนเทคนิคในการ ทำผัก ถ้าปลูกผักเองได้ปลูกเลย แต่ถ้าปลูกเองไม่ได้ ใช้วิธีล้าง ซึ่ง ล้างเนี่ยนี่จะแนะนำน้ำยาล้างจานของ Atomy เนาะ จะเป็นแนวที่แบบ ถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องต่างๆในโลกใบนี้นะ แม้แต่น้ำยาล้างจานเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราตรวจสอบน้ำยาล้างจานจริงๆเนาะน้ำยาล้างจานเนี่ยบางทีเขาใส่สารเคมีเนี่ยถ้าเราล้างไม่หมดมันก็ยังมีคราบตกค้างอยู่แต่ถ้าน้ำยาล้างจานเกรดที่เขาเป็นมิตรกับ สิ่งแวดล้อมเขาจะไม่ใช้เคมีที่มันเป็นตัวก่อมะเร็งอะค่ะซึ่งของอะโทมี่ก็ราคาไม่แพงนะทุกคนเป็นบริษัทเดียวกับที่ขายหม้อนี่แหละถ้าทุกคนเป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยซึ่งเวลาถ้าเนได้ผักออร์แกนิกมาจริงๆที่เนเชื่อมั่นได้เนก็ไม่ใช้น้ำยาล้างจานมาล้างหนึ่งรอบก่อนหรอก แต่น้ำยาล้างจานตัวนี้มันไม่ทิ้งสารตกค้างเนาะเนก็ล้างไปเอาแบบจางๆเนาะล้างผักไปหนึ่งรอบส่วนอีกรอบนึงก็จะใช้ผงถ่านซึ่งผงถ่านเนี่ยนะคะ เอาถ่านเรานี่แหละมาตำให้ละเอียดเลยทุกคน ตำจนหน้าตาเป็นแบบละเอียดอะซึ่งผงถ่านเนี่ยนอกจาก ดึงพิษออกจากผักได้แล้วแช่ไว้10นาที15นาทีมันเขาจะดึงพิษนอกจากเขาดึงพิษจากผักแล้วเขายังดึงพิษออกจากร่างกายด้วยเราสังเกตไหมเราจะกินขนม ขนมเลยนะขนมเปียกปูนดำอ่ะเขาก็เอามาจากผงถ่านนะเขาใช้ผงถ่านซึ่งผงถ่านมันก็ แนวประมาณ ต้นไม้ที่เราเอาไปเผาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยบางคนก็คิดว่าอุ๊ยอันตรายอะผงถ่านเราจะกินได้ไหม อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนตัดสินนะ การตัดสินเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอกอันตรายผงถ่าน ถ้าเราเป็นคนตัดสินนะแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ตัดสินแล้วเราลองพิสูจน์ ในโลกใบนี้ทุกคนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้อีกเยอะมากเลยค่ะในเส้นทางของการที่จะสุขภาพดีสุขภาพแบบ เขาเรียกว่าดีถาวรเนาะ ถ้าเราไม่ตัดสินนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยพอเข้ามาดูก็อี้แยะและใช้ถ่านแต่ถ่านเนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาร่างกายได้เยอะมากเลยนะคะแต่ก่อนนู้นน่ะนี่ก็ใช้ผงถ่านแปรงฟัน เวลาปวดท้องก็ใช้ผงถ่านน้อยๆชงกับน้ำชงกับใส่เกลือก็ได้เกลือดำก็ได้แล้วก็ดื่มมันก็ช่วย ไอ้ที่ท้องอืดๆอยู่เหมือนจะระเบิดอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ดีมากแล้วเขาช่วยซับพิษได้ใช้แต่น้อยๆแต่ทีเนี้ย สิ่งสำคัญที่เราจะเข้า ถึงวิธีการนะคะมันคือจิตใจที่ไม่ตัดสินนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินมันจะเกิดการกลัวการกังวล ซึ่งถ้าทุกคนกังวลก็ไม่ต้องใช้ เพราะว่าเมื่อก่อนเส้นทางของเนเนี่ยใช้ธรรมชาติ 100% นะคะแต่ตอนนี้พอเนเริ่มที่จะดีขึ้นคำว่าดีขึ้นก็คือร่างกายดีขึ้นด้วยแล้วก็เศรษฐกิจดีขึ้นด้วยเนก็มีโอกาสที่จะเอาหม้อแบบออร์แกนิกอะมา มาทำให้ทุกคนมารีวิวให้ดู เพราะว่าถ้าเป็นเศรษฐกิจเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยก็คงไม่มีโอกาส ซื้อหม้อมาใช้แล้วมารีวิวนะ รวมถึงผลิตภัณฑ์อันอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนอย่าตัดสินคนที่เขารีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะ อย่างน้อยเขาก็เอามาทำให้เราดู ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเนรีวิวก็จะมีคนที่ซื้อหม้อไป แล้วตอนนี้เนก็จะ พยายามที่จะมาอธิบายบ่อยๆ และให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าสิ่งที่นำเสนอถ้ามันสามารถที่จะเอาไปทำให้ชีวิตเพื่อนๆดีขึ้น ก็สามารถเอาไปใช้ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ในการเรียนรู้นะคะ เราจะต้องฝึกเป็นคนที่เนี่ยจะบอกให้นะกฎของโลกใบนี้นะคะ คนที่จะเอาอย่างเดียวอ่ะจะไม่มีวันได้อะไรจากโลกใบนี้เลยค่ะ แต่คนที่ไม่ต้องการอะไรอ่ะแล้วมีการเป็นผู้ให้ ซึ่งการเป็นผู้ให้ไม่จำเป็นว่าต้องให้เงินให้ทองเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องมาให้ความรู้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่สามารถให้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ควรจะมีอยู่ในจิตใจคือการสำนึกรู้ เขาเรียกว่ารู้คุณอะรู้สึกขอบคุณอะรู้สึกเห็นคุณค่าของผู้อื่นเนาะ ซึ่งเนมาพูดตรงนี้ได้เพราะเนฝึกปฏิบัติแล้วเนสังเกตชีวิตตัวเองและสังเกตชีวิตคนอื่นที่มีปัญหาเนาะ คนส่วนใหญ่เนี่ย มีปัญหาจากการที่จะเอาอย่างเดียวอะจะเอาอย่างเดียว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นแบบนั้นเนาะแล้วพอไม่รู้ปุ๊บเกิดปัญหาครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ชอบคิดแทนคนอื่น ตัดสินว่าคนนั้นทำไม่ถูก คนนี้ทำไม่ถูก ควรทำแบบนั้น ควรทำแบบนี้ เมื่อไหร่ถ้าเรายังเป็นจิตใจแบบนี้นะคะ เราแก้สมการชีวิตไม่จบค่ะ แต่ถ้าเราอยากแก้สมการชีวิตให้จบเลิกตัดสินผู้อื่น เลิกคิดแทนใครและ มาทำตัวเองให้ดีก่อน เขาเรียกเอาตัวเองให้รอดเนาะ เห็นจิตเห็นใจเห็นนิสัยตัวเองให้ชัดให้แจ้งค่ะ แล้วเราจะแก้ได้หมดทุกปัญหาเลย ซึ่งเนกล้าพูดตรงนี้เพราะเนทำได้แล้วไง เนทำได้แล้ว แก้ปัญหาได้แล้ว แล้วเนจึงรู้ว่าทุกคนก็แก้ได้ ปัญหาครอบครัว ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสุขภาพ ไม่มีใครจำเป็นต้องทุกข์ ไม่มีใครจำเป็นต้องป่วย ไม่มีใครจำเป็นต้องมีปัญหาชีวิต ถ้าเข้าใจกฎสัจธรรมเนาะ กฎอันนี้ยุติธรรมกับทุกคนนะคะ แต่ขอให้ ไม่ตัดสินอะแต่ลงมือพิสูจน์ ซึ่งหลักการของพุทธศาสนาก็ พระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่ออยู่แล้วเนาะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเชื่อจากการที่เห็นกันตรงหน้าแบบนี้ อย่าตัดสินจากการที่เราเห็นรูปรสกลิ่นเสียง ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ตัวเนี้ยเป็นกฎเกณฑ์เนาะ แล้วมันทำให้พลาดไงคะ เพราะคนที่เขารู้หลักการอะชอบรูปสวย รสชาติอร่อย กลิ่นดี เสียงไพเราะลักษณะเนี้ย แต่พอเห็นคนหน้าตาดูแบบไม่โอเค ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ เราจะไม่มีวันรู้คนอื่นนะคะ สมมติเราเห็นคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว เราจะไม่มีวันรู้ว่าเขาภายในสุขภาพเขาเนี่ยเบาสบายโล่งขนาดไหน เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราได้ปฏิบัติ แล้วเช่นเดียวกัน บางทีเราเห็นคนอื่นเนี่ย option ข้างนอก อุ้ยดูสวยดูรวยดู perfect แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาเจ็บปวดหรือเปล่า ถ้าเรารู้ตัวเองเราจะรู้หมดค่ะทุกคน เราจะตรวจสอบได้หมด เพราะฉะนั้นการจะตรวจสอบอะไรว่าจริงว่าเท็จว่าไม่จริง พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ที่ให้เราไปเข้าเฝ้าไปเห็นไปจับไปต้องนะ แต่ท่านมีเครื่องมือเอาไว้ให้เราคือ สติปัฏฐานสี่นะคะ เขาเรียกว่าวิธีการท่านให้วิธีการเราไว้เพื่อเป็นเครื่องมือตรวจสอบ เครื่องมือพิสูจน์ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง สรุปสุดท้ายเดี๋ยวจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาจริงๆ และเข้ามาค้นหา ลงมือพิสูจน์ พวกเราจะสามารถมีชีวิตที่ดีได้ครบ 360 องศาเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องรวยแต่ครอบครัวแตกแยก รวยแต่สุขภาพเสียไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าให้หลักการทุกอย่างเนาะ รวยแบบรุ่มรวยด้วย รวยแบบสุขภาพแข็งแรงด้วย รวยแบบครอบครัวเป็นสุขด้วย รวยแบบมีมิตรไมตรีที่ดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วย เพราะเราจะไม่ตัดสินใคร เพราะเราไม่เป็นอะไรอะทุกคน ถ้าเราเข้าใจบทบาทนั้นเราไม่ได้เป็นอะไร แต่เราทำบทบาทที่อยู่ตรงหน้าอย่างดีที่สุด แล้วก็ปล่อยวางค่ะ ไม่มีเรา เราจบไปแล้ว ถ้าเข้าใจหลักการนี้นะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> นิทาน ก็นั่นแหละ ใครที่สนใจหม้อเมดิคุกอ่ะ ขอพูดย้ำเรื่องหม้อนิดนึง คนที่บอกว่าราคามันสูงเนาะ เนทจะบอกแบบนี้นะ บางครั้งเนี่ย เราไปยอมเสียเงินเนาะ ให้กับเรื่องอื่นเนี่ย เป็นแสน บางคนก็เป็นแสนนะ บางคนเนี่ย เนทรู้เนาะ ไปทำหน้า ไปทำฟัน ไปซื้อเครื่องเพชร เครื่องประดับ เสื้อผงเสื้อผ้า แต่ว่าไอ้สิ่งที่จะมามอบให้กับสุขภาพเนี่ย ราคาไม่ถึง 20,000 เนาะ ทั้งชีวิตเนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้ว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้เนทอายุ 47 อ่ะ สมมุติว่าเนทอยู่อีกได้อีก100ปี ก็อาตีไปอยู่อีก50ปีอย่างเงี้ย 20,000 บาทของ 50 ปีเนี่ย มันเฉลี่ยมันไม่กี่บาทต่อวันนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจริงกับร่างกายแค่ไหน เรารักเขาแค่ไหนเนาะ นะคะ ถ้าเรารักเขา เขาก็รู้ว่าเรารักเขา ในส่วนตัวเนทเป็นคนที่ ไม่ค่อยเสียดายเงินนะ แต่ไม่ค่อยเสียดายเงิน แต่ก็ไม่ได้ใช้เงินเปอะปะนะคะ เนทใช้เงินที่เป็นประโยชน์สูงสุดเนาะ คนแรกที่เนทนึกถึงก็คือแม่เนทใช้เงินให้แม่ ใช้เงินให้กับผู้อื่น อย่างตัวเองเนี่ย เสื้อผงเสื้อผ้าเนทก็เป็นคนที่ใช้เสื้อผ้ามือสองนะทุกคน ไม่ค่อยเน้นเสื้อผ้า แต่ว่าเนทให้น้ำหนักกับเรื่ององค์ความรู้ ให้น้ำหนักกับเรื่องปฏิสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ความสัมพันธ์ ความรัก ความที่ทำให้คน รักกันอะพูดแล้วให้คนไม่ทะเลาะกันอะพูดแล้วให้คนดีต่อกันอันนี้คือเป้าหมายในการมาเยือนโลกของนี้คือสิ่งเหล่านี้แล้วก็เป็นหลักฐานแล้วก็ถ่ายทอดให้ทุกคนนะก๊อปปี้เอาไปทำแบบนี้เพื่อพัฒนาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของจิตวิญญาณนะคะเราจะได้ไปสู่ galactic กันได้เนาะเพราะว่าพวกเรานี่แหละเริ่มตั้งแต่เราเล็กๆอาจจะเป็น nobody เราไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไรแต่เราทำจากจิตวิญญาณเล็กๆเพราะทุกอย่างมาจากสิ่งที่ไม่มีนะคะแม้แต่เซลล์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไปต้องส่องกล้องนะถึงจะเห็น ตัวจิตวิญญาณเองก็มาจากการไม่มีเหมือนกัน เราก็เหมือนเราไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีเส้นมีสายแต่เราจุดติดความเป็น จิตวิญญาณที่มีการพัฒนาเนาะต่อไปโลกเราก็จะเจิดจ้าเจิดจรัสจรัสไปด้วยแสงสว่างสว่างจ้าทุกวันสุขภาพดีทุกวันสุขภาพจิตดีทุกวันสิ่งสำคัญที่สุดคือจิตใจนะคะจิตที่ดีแล้วเดี๋ยวจะนำไปสู่สิ่งดีๆหลายๆอย่างนี่ฝนตกแล้วทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฝนตกเสียงดังมากเลยนะ